มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคุณเทพไทเสนพงศ์นะสสนครศรีธรรมราชก็บอกว่าในการประชุมสภาวาระงบประมาณ 23เนี่ยฮะ 8-9 มกราคมเนี่ยเขาได้สงวนคำแปรยติไว้นะขอปรับลดงบประมาณ
อืม
10-15% ในทุกมาตรายกเว้นหมวดที่เกี่ยวกับงบประมาณของสำนักพระราชวังครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาอยากจะอภิปรายนะฮะแล้วก็ให้เน้นไปที่งบประมาณการจัดอบรมสัมมนาและการจัดหลักสูตรพิเศษของหน่วยงานหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมหรือองค์กรด้านศาลยุติธรรมนะฮะเขาบอกว่าไอการจัดหลักสูตรฝึกอบรมสัมมนาขององค์กรอิสระพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวด้านยุติธรรมด้านศาลเนี่ย
อืม
พอมันคนไปเจอกันไงนะคนไปเจอกันเยอะๆ
อ่า
ก็จะรู้จักกันสนิทสนมกันนะมันจะเป็นการสร้างระบบอุปถัมภ์
อืม
หรือที่เขาเรียกกันว่าสร้าง connection หรือเปล่า connection ระหว่างผู้เข้าอบรมหลักสูตรอะนะพอเจอกันวันแรกก็ต้องละลายพฤติกรรมใช่ไหมทุกคนมีหัวโขนหมดไปถึงไปเล่นยกแข้งยกขาตบไม้ตบมือก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันทีนี้
อืม อืม อืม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  อืม
นี่แหละเขากังวลว่าคือหลักสูตรอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะหลักสูตรอื่นเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าหลักสูตรของวปอฮะวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือหลักสูตรด้านการเมืองของสถาบันพระปกเกล้าพวกนี้เขาก็เป็นหลักสูตรที่เขาโอเคแต่ในด้านการยุติธรรมที่จัดเนี่ยมันอาจจะมีผู้พิพากษามาอบรมนี่แล้วก็ไปรู้จักกับนักธุรกิจใหญ่ไปรู้จักกับข้าราชการกรมกองอื่นกังวลตรงนี้
อืม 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 อืม
อันนี้คุณเทพไทยว่างั้นนะ
อืม
นี่ฮะนี่ฮะ